ทุกวันนี้ในโลกของอินเทอร์เน็ตมีการก่อตั้งเว็บไซต์มากมายเพื่ออำนวยความสะดวกหรือไม่ว่าจะเป็นการช้อปปิ้งและหนึ่งในเว็บไซต์ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในปัจจุบันนั่นคือ OnlyFans ครับ เว็บไซต์ 18 บวกสื่อโซเชียลมีเดียที่ทำรายได้กว่า 2,000 ล้านดอลลาร์ วันนี้ผมจะพาทุกคนลงลึกไปถึงการก่อตั้งและเรื่องที่อาจไม่มีใครรู้มาก่อนครับ ขณะที่ยักษ์ใหญ่แห่งวงการโซเชียลเน็ตเวิร์กเข้าสู่เฟสอิ่มตัวและไม่มีอะไรน่าตื่นตาตื่นใจ แต่แพลตฟอร์มออนไลน์ที่มาแรงแย่งซีนสุดๆ คงต้องยกให้กับ OnlyFans ครับ ที่ให้คนทั่วไปหรือครีเอเตอร์ได้สร้างสรรค์คอนเทนต์แนว 18 บวกให้กับแฟนๆ ได้ชมและติดตามอย่างใกล้ชิด โดยเนื้อหามีความหลากหลายและเปิดกว้างทางเพศไปจนถึงไลฟ์สตรีมมิ่งที่สำคัญผู้ใช้งานต้องจ่ายค่าสมาชิกเท่านั้นจึงจะสามารถเข้าถึงได้ ตั้งแต่ราคา 5 เหรียญถึง 50 เหรียญดอลลาร์ต่อเดือน ทิม สโต๊กลีย์ก่อตั้งแพลตฟอร์ม OnlyFans ได้ผุดไอเดียสร้างเว็บไซต์ที่เปิดพื้นที่ให้นางแบบนายแบบและดาราหนังผู้ใหญ่สร้างรายได้จากการ service แฟนๆ ขณะเดียวกันก็ตอบโจทย์แฟนคลับที่ต้องการเข้าถึงภาพและวิดีโอพิเศษจากคนที่ชื่นชอบ โดยครีเอเตอร์จะได้รายได้ 80% ส่วนอีก 20% จะหักเป็นค่าธรรมเนียมของบริษัท แม้ว่าจะเป็นเว็บไซต์ติดเรทหวาบหวิว แต่ OnlyFans สามารถไต่ระดับขึ้นมาเป็นโซเชียลมีเดียอันดับต้นๆได้อย่างรวดเร็ว เมื่อศิลปินดาราหันมาสนใจกันมากขึ้น และใช้เป็นช่องทางสื่อสารกับแฟนๆ เช่น Beyoncé ได้นำไปแรปในเพลง Swag Remix และ Michael B. Jordan นักแสดงชายสุดเซ็กซี่ยังเคยกล่าวในรายการ Jimmy Kimmel Live ว่าอยากสมัครบัญชี OnlyFans เพื่อนำเงินไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบในช่วงล็อกดาวน์อีกด้วย โควิดแจ้งเกิด OnlyFans สู่ผู้ใช้งาน 90 ล้านคน แม้ว่า OnlyFans จะเป็นแพลตฟอร์มที่มีจุดเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2016 แต่ความจริงแล้ว OnlyFans ก็เพิ่งจะมาเป็นที่รู้จักกันอย่างจริงจังในช่วงโควิด -19 ที่ระบาดนี่เองครับ จากรายงานของนิตยสาร Forbes พบว่าจำนวนผู้ใช้งาน OnlyFans เพิ่มสูงขึ้นถึง 75% ตั้งแต่โควิด -19 เริ่มระบาด และจากสถิติล่าสุดในเดือนธันวาคม 2020 OnlyFans มีผู้ใช้งานทั้งสิ้น 90 ล้านคน โดยในจำนวนนี้เป็นผู้ผลิตคอนเทนต์ราว 1 ล้านคน เพิ่มขึ้นจาก 1.2 แสนคนในปี 2019 ช่องทางทำเงินสร้างรายได้ให้ผู้ตกงานจากโควิด -19 ซาวาน่า บีนาวิเดส พนักงานในโรงพยาบาลที่ตกงานเพราะสถานการณ์โควิด -19 ด้วยภาระที่มีต้องดูแลลูกในวัยเพียง 2 ขวบ จึงทำให้เธอตัดสินใจหารายได้ด้วยการสร้างคอนเทนต์ 18 บวกบน OnlyFans ซึ่งเธอสามารถสร้างรายได้กว่า 64,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1.91 ล้านบาท ซึ่งรายได้จาก OnlyFans ยังมากกว่าอาชีพอื่นที่เธอเคยทำมาอีกซะด้วย ผู้ที่สร้างเงินจำนวนมากที่สุดบน OnlyFans คือเบลล่าโทนี่ อดีตนักแสดงดิสนีย์ที่สามารถสร้างรายได้ถึง 1.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 41.9 ล้านบาท ภายในเวลา 24 ชั่วโมงหลังการเปิดบัญชี OnlyFans ด้วยการตั้งค่าสมาชิก 200 ดอลลาร์ต่อเดือน หรือประมาณเกือบ 6,000 บาท ทำ OnlyFans ไม่ง่ายและมีต้นทุนแฝงที่ต้องแบกรับ เพราะในความจริงแล้วการสร้างคอนเทนต์บน OnlyFans เป็นเหมือนการขายศิลปะรูปแบบหนึ่ง ที่ต้องสร้างความพึงพอใจให้กับผู้ที่ยอมเสียเงินสมัครสมาชิก OnlyFans ยิ่งเก็บเงินในราคาแพงมากเท่าใด ความคาดหวังของผู้ที่ยอมเสียเงินก็จะมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งจะกลายเป็นการเพิ่มต้นทุนให้กับผู้สร้างคอนเทนต์ที่ต้องคอยคิดคอนเทนต์รูปแบบใหม่ๆตลอดเวลา ต้องมีการทำงานโปรดักชันของตัวเอง ซึ่งงานเหล่านี้มีต้นทุนที่สูงทั้งในเชิงมูลค่าเงินและเวลาที่ต้องใช้ไป ดังนั้นการทำ OnlyFans จึงไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ทำไมผู้คนถึงยอมจ่ายเงินให้กับ OnlyFans พนักงานในบริษัทเอกชนวัย 25 ปี ได้เล่าว่าเขาติดตามครีเอเตอร์ชายรักชายคู่หนึ่งมาสักพัก เหตุผลที่ทำให้ sub ขึ้นอยู่กับราคาผลงานความถี่ในการปล่อยคลิป ความคุ้มค่าก็อยู่ที่ผลงานเลยสำหรับเราเสียเงินไปดูก็หวังว่าจะได้เห็นทั้งหมด ถ้าเห็นไม่หมดก็รู้สึกไม่คุ้ม แต่ช่วงหลังๆมานี้โฟกัสที่ความเอาใจใส่ของเจ้าของช่อง ว่าเขาพยายามมาพูดคุยกับลูกบ้านตัวเองบ่อยแค่ไหน คิดว่ามันน่ารักดี และนี่คือบทสัมภาษณ์ของพนักงานบริษัทครับ เหตุผลที่ทำให้คนโบกมือลา OnlyFans ในฐานะผู้ชมสิ่งที่ชวนหงุดหงิดใจเห็นจะเป็นการแสดงผลที่ไม่ลื่นไหล เพราะต้องรับชมผ่านทางเว็บไซต์ได้เพียงช่องทางเดียว ไม่มีแอปพลิเคชันรองรับในสมาร์ทโฟน โตกลี่เผยว่าเขาไม่สามารถพัฒนาแอปพลิเคชันได้เนื่องจาก App Store และ Google Play ไม่รองรับแอปพลิเคชันที่มีเนื้อหาไม่เหมาะสม แม้จะเติบโตอย่างก้าวกระโดด แต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่ยกธงขาวก้าวออกจากวงการนี้ครับ แม้ว่าจะโด่งดังเป็นพลุแตกท่ามกลางกระแสต่อต้าน OnlyFans ยังมีแนวโน้มจะเติบโตไปได้อีกไกล สโต๊กลี่รู้ดีว่าลูกค้าของเขาต้องการสิ่งที่ Instagram และ Twitter ไม่สามารถมอบให้ได้ นั่นคือระดับของการปฏิสัมพันธ์และความใกล้ชิดระหว่างครีเอเตอร์กับแฟนๆนั่นเอง ซึ่งเป็นจุดเด่นที่ทำให้ OnlyFans ได้เปรียบครับ น่าจับตาดูกันต่อไปว่า OnlyFans จะเดินเกมต่อไปอย่างไร ในสนามของแพลตฟอร์มคอนเทนต์ครีเอเตอร์และอินฟลูเอนเซอร์ครับ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจเล็กๆให้ผมกันหน่อยนะครับ Storyboard สวัสดีครับ